สวัสดีครับ ขอเสียงต้อนรับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ความสนุกสนานกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ เย้ ปรบมือได้ครับปรบมือได้ครับฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่ผมเจ้าของทรัพยากรที่มีทรงพลังอันประสิทธิภาพที่จะดึงเราชาวต่างชาตินะครับ ผมเองทำพิธีกรด้านไอทีมา 15 ปีแล้ว มีโอกาสแนะนำเรื่องของไอทีเรื่องของซอฟต์
ท่านนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย คุณรามเนตรใจกว้างที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิ
และผมเองรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะวางมือพร้อมกันนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ สะดวกทำได้นะครับ วางมือมาใกล้ๆกันเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะนับให้สัญญาณนะครับ นับ 5 4 3 ช่วยนับหน่อยได้ไหมครับ นับ 5 4 3 2 1 ไปกันเลย นี่นะครับ Samui IT Forum 2014 งานนี้จัดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ต่อจากเวทีภูเก็ตนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากเลย ที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะผมอยู่ในเวทีวันนั้นด้วยนะครับ ผู้ประกอบการนี่ติดอาวุธทางด้านไอทีเข้าใจเรื่องโซเชียลมีเดียเรื่องแอปพลิเคชัน เรื่องการนำพานักท่องเที่ยวนะครับ มาจองผ่านระบบไอทีกันมากขึ้นนะครับ
โอเคนะครับ ตัววัตถุประสงค์นะครับ การจัดตั้งสำนักงานนะครับ ตัวซิป้าเองนะครับเป็นหน่วยงานหลักนะครับ ในการที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ของประเทศนะครับ โดยการกำหนดท่องเที่ยวนะครับ หรือเราเรียกมันว่าเป็น ASEAN Software Excellence Center นะครับ ตัวนี้นะครับซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆนะครับ มีเรื่องของพื้นที่ co-working space เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามา ค้นหาข้อมูลนะครับ แต่ว่าศูนย์เราก็จะมีการเราก็จะแบ่งเป็นนะครับ อันแรกเลยเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะครับ การมาทำเรื่องของ Tourism Software Survey นะครับ ดูว่ามีการใช้งานซอฟต์แวร์เนี่ยก็อยู่ในนโยบายของซิป้าเหมือนกันว่าเราจะมีสนับสนุนทางด้านการเงินเหมือนกันนะครับ เป็นเวทีระดับอาเซียนเลยนะครับ มีเพราะเราไม่ได้เล็งเห็นแค่การ
แรกนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าท่านผู้ประกอบการที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้เนี่ยจะได้รับความรู้มากมายนะครับ แล้วก็เป็นที่น่า
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเซ็นกันเลยนะครับ นี่เหตุการณ์นี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ของธุรกิจซอฟต์แวร์กับธุรกิจท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ที่มาบรรจบตรงกันนะครับ เจ้าของซอฟต์แวร์ Social Print นะครับ จากภูเก็ตนะครับ มาเซ็นสัญญากับกลุ่มโรงแรมเฉวงรีเจนต์นะครับนี่นะครับ วันนี้ ตัวแทนจากคุณวิทยาหวังธนพันธ์นะครับ มาอยู่กับเรานะครับนี่นะฮะเอาละครับ คุณอุ๋ยนะฮะเป็นตัวแทนมาเลยนะครับ มีป้ายชื่อมาด้วยนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นพนักงานโรงแรมนี้แน่นอน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเซ็นกันเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับ คงไม่ต้องถึงขนาดนับ 5 4 3 2 1 เซ็นได้นะครับคงไม่ขนาดนั้นนะครับเซ็นได้เลยนะครับนี่ แลกกันครับแลกกันครับนี่นะครับนะฮะ บรรยากาศคล้ายๆการจดทะเบียนสมรสนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะฮะคล้ายๆเฉยๆนะฮะเอาละครับยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรตินะครับนี่ครับเรียบร้อยครับ Social Print ครับนะจากภูเก็ตนะครับ
สวัสดีค่ะ รุจิพัฒน์จินุกูลนะคะ Marketing Officer จากโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยค่ะ วันนี้นะคะก็มี ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน Samui IT Forum ค่ะ 2014 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นณโรงแรมโนราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาสมุยค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็ได้ความรู้ หลาย ๆ ด้านนะคะ ได้นำไปปรับปรุงและก็พัฒนานะคะ ใน ด้านเกี่ยวกับ Marketing แล้วก็ IT ของโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยนะคะ และก็จะมีพี่ทีมงานนะคะจากบริษัทอรุณสวัสดิ์นะคะ ได้ทำ แอปนะคะ Application Based Service นะคะ ในเครือของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็มีแอปที่ชื่อว่า Best นะคะ ซึ่งสามารถ โทรเรียกได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีทั้งหน่วยแพทย์และพยาบาลพร้อมค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยนะคะ 1719 ค่ะ 24 ชั่วโมงค่ะ พร้อมแพทย์และทีมพยาบาลค่ะ
สมุยมาแล้วนี่ สมุยนานแล้วภูเก็ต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 เพิ่งลงเมื่อ2-3
ค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรจากลูกค้า ถ้าสมมุติว่า
นะครับผมโรงแรมเราก็จะมีรายละเอียดมาให้ นะครับแปลว่าลูกค้ามาเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามี
สวัสดีครับ ผมประชาอัศวธีระนะครับ เป็นผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชนสาขาภูเก็ตนะครับ ในวันนี้นะครับทางซิป้านะครับได้ร่วมกับทาง สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสมุยนะครับแล้วก็สมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับได้ร่วมงานจัดงานนะครับงาน Samui IT Forum 2014 ขึ้นมานะครับโดยในงานนะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเกาะสมุยนะครับได้มีโอกาสที่จะ เจอกับผู้ประกอบการซอฟต์แวร์นะครับชั้นนำของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะได้เลือกใช้บริการนะครับซอฟต์แวร์ดีๆนะครับของคนไทยมาช่วยเสริมนะครับศักยภาพการบริการนะครับของผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับของเกาะสมุยนะครับโดยงานในวันนี้นะครับเราก็มีหัวข้อเสวนานะครับถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ การให้บริการลูกค้านะครับพร้อมกับกันนี้เราก็พาผู้ประกอบการซอฟต์แวร์มาอีก 10 บริษัทนะครับที่จะมาให้กับเกิดการเจรจาธุรกิจขึ้นกันนะครับระหว่างผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ครับ
ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับที่เกาะสมุยได้มีโอกาสได้ รับ สิ่งใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ ในด้านการ มาใช้ในการบริหารจัดการ ไม่ว่าทั้งโรงแรมรีสอร์ทหรืออะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งก็ต้อง ยอมรับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย หรือการใช้ซอฟต์แวร์ใหม่ในการใช้บริหารจัดการด้าน ไม่ว่าด้านบุคคลก็ดีหรือการบริหารจัดการการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในการส่งเสริมการขายก็ดีนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ เป็นการ ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมากที่ทางผู้ประกอบการเกาะสมุยเอง ก็ได้ มีโอกาสได้มาดูนวัตกรรมใหม่ ในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณซิป้า ที่ได้ มาจัดงานที่เกาะสมุยในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สิทธิพสุทองสุขนะครับเป็นนายกสมาคมสปาสมุยนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่สมุยได้มีการจัดงาน Samui IT Forum ขึ้นนะครับจริงๆแล้วในโลกธุรกิจการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่ทำให้โฟลว์ของงานในทุกวันนี้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มีความเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มาเจอกับ ผู้ที่ทำซอฟต์แวร์นะครับทำให้การทำงานเนี่ยในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับในการที่จะให้ผู้ประกอบการที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีมากนะครับได้เข้ามาเจอกับผู้ที่ทำซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับเพื่อให้สามารถอาจจะเริ่มต้นในการใช้ผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ง่ายๆนะครับส่วนผู้ประกอบการที่มีความเข้าใจอยู่แล้วในเรื่องซอฟต์แวร์ในเรื่องเทคโนโลยีในระดับหนึ่งนะครับก็ได้เจอกับผู้ประกอบการที่ ทำในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาตินะครับที่ให้โอกาสพวกเราชาวสมุยทั้งสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้ฝั่งตะวันออกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยผู้ประกอบการทั้งหมดก็ได้มาจัดงานวันนี้มีโอกาสได้ เชื้อเชิญนะครับผู้ประกอบการเข้ามาดูการพัฒนาซอฟต์แวร์ของ ไทยเราแล้วก็ที่จะเอามาใช้ เกี่ยวกับ กิจการภายในทั้งหมดนะฮะก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีของพวกเราทุกคนนะครับของทางสมุยพะงันเกาะเต่าที่มาร่วมกันร่วมงานวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งผู้มาร่วมงานแล้วก็ทางสำนักงานอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมวรสิทธิ์ผ่องคำพันธ์นะครับ ปัจจุบันก็เป็น ผู้บริหารของโรงแรมโนรานะครับในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการนะครับตอนนี้เรามี 4 โรงนะครับแล้วก็แน่นอนครับ IT ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราบริหารโรงแรมมาได้ 4 โรงนะครับ ถ้าจะถามว่าวันนี้เนี่ย สมุยได้อะไรจากงานนี้นะครับผมถือว่าสมุยนี่โชคดีมากนะครับ ที่ทางซีป้าเนี่ยครับ มาจัดงาน Samui IT Forum 2014 ในครั้งนี้นะครับ นวัตกรรมต่างๆของ IT เนี่ยนะครับ แค่ไม่ใช่เร็วแค่ปีเดือนนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ทุกนาทีทุกเวลานะครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะครับสมุยปัจจุบันนี้เรามีโรงแรมทั้งสิ้นรวม 600 กว่าถึง 700 โรงแรม นะครับแล้วก็มีห้องถึง 20,000 ห้องนะครับซึ่งตอนนี้ในผู้ประกอบการก็หลายท่านนะครับก็พยายามจะปรับเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์หรือยุทธวิธีในการดำเนินงานบริหารงาน ในโรงแรมของแต่ละท่านนะครับ ผมว่างานนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยครับสามารถที่จะพลิกการบริหารงานเก่าๆที่เคยทำเป็นแมนนวลก็ดีนะครับหรือแม้แต่ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปของต่างประเทศซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงนะครับตอนนี้นะครับคนไทยก็สามารถที่เท่าที่ได้ฟังการสัมมนาในวันนี้เนี่ยคนไทยสามารถที่จะทำ ซอฟต์แวร์นะครับหรือโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ย ได้ดีทัดเทียมกับต่างประเทศหรืออาจจะดีกว่ากันด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างที่ผมบอกฮะที่ประหยัดต้นทุนในการบริหารงานนั่นก็คือค่า maintenance fee แต่ละครั้งแต่ละปีนั้นค่อนข้างสูงนะครับลองมาใช้ซอฟต์แวร์นวัตกรรมของไทยๆนะครับผมเข้าใจว่านะครับ ชาวสมุยน่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สมุย IT Forum 2014 นะครับก็เป็นงานที่น่าสนใจมากแล้วก็จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 ต่อจากเวทีภูเก็ตนะครับผมเองในฐานะที่เห็นทั้ง 2 เวทีเท่ากันคือมาดำเนินรายการนะครับก็รู้สึกว่านี่คือความปรารถนาดีมากๆของสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือซิป้าเนี่ยที่จะผลักดันเอาธุรกิจซอฟต์แวร์ซึ่งแน่นอนต้องส่งเสริมทำให้ขายดีขึ้นมาพบปะเจอกับผู้ประกอบการทางด้านท่องเที่ยวนะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันก็เป็นของพวกเรา มันเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินมูลค่าไม่ได้จากทรัพยากรธรรมชาติที่เราได้มากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ เราเป็นประเทศที่มีเรื่องนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ เราขาดเรื่องเดียวการจัดการที่มีคุณภาพพอนะครับ และเรื่องนี้จะจัดการที่มีคุณภาพพอได้เนี่ยซอฟต์แวร์เท่านั้นที่เป็นคำตอบ เพราะว่าซอฟต์แวร์จะสอนคนทำงานนะครับ ถ้าสังเกตตั้งแต่ยุคอดีตแล้วบิลเกตทำ Windows นะสอนคนใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นบิลเกตทำ Microsoft Office สอนคนพิมพ์งานเอกสารเป็น สอนคนทำตาราง Excel ทำตารางบัญชีเป็นด้วยซอฟต์แวร์ ฉะนั้นซอฟต์แวร์จะสอนการทำงานให้คนทำงานด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่าย Reception ฝ่าย Concierge ฝ่าย Front Office ต่างๆ จะรู้วิธีการหรือ flow การทำงานจากการที่เห็นซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพดีพอ มากำกับดูแลวิธีการทำงานนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการทำงานที่มีระบบ เพราะว่าเดิมผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นบุคลากรเนี่ยไม่ใช่เจ้าของกิจการเนี่ยเบื่ออยู่เรื่องหนึ่งเลย ก็คือเบื่อเรื่องว่างานไม่มีระบบใช่ไหมองค์กรไม่ได้สร้างระบบไว้แล้วก็ต้องมานั่งกลุยทางมานั่งลุยเองณวันนี้มันมีคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะมากกว่าแล้วก็อาจจะรู้กระบวนการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ก็เลยมีการสร้างชุดซอฟต์แวร์สำหรับงานอุตสาหกรรมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มารวมอยู่ที่นี่ครับ IT ที่เกิดขึ้นที่นี่ก็คือ Samui IT Forum 2014 เนี่ยรวบรวมเอาบริษัทซอฟต์แวร์โดยเฉพาะซอฟต์แวร์ท้องถิ่นด้วยนะครับ local ด้วยกรุงเทพก็มาส่วนกลาง local ก็จะมีจากภูเก็ตหลายบริษัทนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้ชาวสมุยเนี่ยตื่นตัวกับเรื่องนี้ได้มากขึ้น จากเดิมที่อาจจะต้อง ยืมจมูกระบบคนอื่นหายใจ เราก็มีระบบของเราเอง โดยใช้บริการที่จ่ายอย่างเป็นธรรมนะครับ ซอฟต์แวร์อาจจะพูดถึงเรื่องการลงทุน IT เนี่ยต้องซื้อใหม่ตลอดนะนี่คือคำพูดที่เรารู้สึกกันมาโดยตลอด แต่ปัจจุบันเกมมันเปลี่ยนแล้วนะครับเขาไม่ได้ต้องตั้งใจหรือจงใจจะขายอุปกรณ์คุณอย่างเดียวแล้ว เขาต้องการขายระบบคุณ ฉะนั้นระบบนี้มันก็เหมือนกับการเช่าใช้แบบสาธารณูปโภค เปิดน้ำแรงก็จ่ายแพง เปิดน้ำเบาก็จ่ายเบา ใช้ไฟมากก็จ่ายมากนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะแฟร์มากกว่ากับการที่เราประกอบธุรกิจที่เป็นธุรกิจ ท่องเที่ยวไม่ได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แต่วงการคอมพิวเตอร์มา support ทำให้เกิดความเป็นไปได้ในการดำเนินกิจการครับ